โอกินอะไรของแกเนี่ยไม่เหม็นงนี้ร้านปล่อยให้คนเก็บขยะเขามากินข้าวได้ไงเนี่ยเสียลองกินข้าวหมดพี่ครับผมจะสั่งกระเพสาสะจานได้ไหมครับได้สิคะงั้นนั่งก่อนนะเดี๋ยวเอาข้ามาเสิร์ฟให้ นี่กลิ่นอะไรของแกเนี่ยทำไมถึงเหม็นขนาดนี้คือผมไม่ต้องพูดฉันไม่ได้ถามดูสารลูกะละลันสิสกปรกเหม็นก็เหม็นแกยังกล้ามากินข้าวในร้านอีกเหรอรีบใส่หัวไปจากร้านซะผมต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยว ผมจะรีบไปครับเดี๋ยวก่อนครับคุณนี่คุณเป็นอะไรมากปะเขาแค่มานั่งกินข้าวในร้านคุณเดือดร้อนอะไรคนเก็บขยะอย่างมันเนี่ยนะนง่ายเลยไม่มีสิทธ์มากินข้าวในร้านแบบนี้อะคนเก็บขยะแล้วงไงเขาไม่ได้มาขอกินซะหน่อยอีกอย่างเขากับคุณเน่ยก็เป็นคนเหมือนกันไหมพี่ครับ เดิมน้ำก่อนครับไม่ได้ไปสนใจผมคนเก็บขยะอย่างมันเนี่ยนะเกิดมาเพื่อกินของเหลือเก็บของเก่าไปวันๆคนอย่างมันไม่มีสิทธิ์มากินข้าวในร้านแบบนี้ ที่ที่มันควรอยู่โนอนใต้สะพานแกเข้าใจหรือยงังเข้าใจแล้วมม่รี่ใส่หัวไปจากร้านอีกแล้วแกก็อีกคนมียุ่งเรื่องอะไรของฉันฮะการกระทำของคุณนี่มันนี่คุณคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาในร้านนี้ คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอแล้ว่แกเป็นใครอีกเนี่ยสืกเลยด้วยคงเป็นเด็กเสิร์ฟตอกต่อยสินะเจ๊ะจะบอกอะไรให้นะบริการเจ๊ดีๆเดี๋ยวเจ๊เจ๊ทิปหนักกพนักงานตอกต่อยที่คุณว่าเนี่ยก<อ>็เป็นเจ้าของร้านนี่ไงอ๋อเป็นเจ้าของร้านนี่เอง เปิดร้านยังไงของแกถึงปล่อยให้คนเก็บขยะเหม็นๆเ,เข้ามากินข้าวนีร้านได้ก็เป็นคนเหมือนกันคุณมาได้แล้วทําไมเขาถึงเข้ามาไม่ได้ล่ะหรือว่าคุณเป็นลูกเทวดาเหรอเกิดเป็นคนเหมือนกันอย่าดูถูกกันแบบน,นี้สิคะอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้มีกลิ่นตัวเหม็นๆเหมือน,น,นมันละกันเอาอย่างนี้ ถ้าคุณไม่อยากกินข้าวร้านนี้ต่อคุณก็เชิญไปกินร้านอื่นได้เลยส่วนข้าวมื้อนี้คุณไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองถือซะว่าทำบุญให้กับพวกเปรดแล้วกันเอพี่ครับที่จริงอะ่ะผมไปนั่งกินข้างนอกก็ได้นะครับไม่ต้องหรอกค่ะนั่งกินตรงนี้แหละมีฉันอยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ตลบละสมองแกมีปัญหาปะเนี่ยช่วยคนเก็บขยะตัวเหม็นๆแบบเนี้ยแกไม่อายชาวบ้านเขาเหรออีกหน่อยก็คงไม่มีใครกล้ามกินร้านแกแล้วล่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้เพราะการดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้คนดูสูงขึ้นเลยแต่ในทางกลับกันมันกลับทำให้คนอื่นรู้ว่ากำเพืชคุณอะเป็นคนแบบไหนจริงอยู่ที่คุณอาจจะมีมากกว่าเขาแต่ในใสายตาฉันทุกคนเท่าเทียมกันหมดขอโทษนะคะร้านฉันไม่ต้อนรับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ทางออกอย่โนโนเชิญค่ะแก ไม่เลยนะค่อยๆกินนะคะเดี๋ยวจานเนี้ฉันเลี้ยงเองขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณจริงๆ